ผลปีศาจใหม่ผล Creation จะเป็นยังไงไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดก็ขอให้โดน และถ้าหากใครสนใจไก่ตัน ก็อย่าลืมไปดูที่MongU Game Center กันด้วยนะ ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ ผล barrier จะไม่มีในเกม Blox Fruits อีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ต้องตกใจไปมาดูที่หน้าเว็บกระดานข่าว episode ที่ 3 กันเลย ตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่า Barrier no more the creation fruit revolution ไม่มีอีกแล้วผล barrier ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคของผล creation ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าทีมวิจัยของรัฐบาลเนี่ยได้ทำการดัดแปลงผล barrier ให้กลายเป็นผล creation โดยผู้ที่กินผลนี้ไปเนี่ยก็จะสามารถสร้างวัตถุตามแต่จินตนาการได้ ไม่เพียงแค่สร้างสิ่งของมาขวางทางได้แต่ยังสามารถสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ด้วยจะสะพานหอคอยป้อมปราการหรือว่าบ้านขนาด 4 ห้องน้ำ3ห้องนอนแบบเกม Fortnite ก็ยังได้ หรือว่าจะเอามาสร้างมือเสริมเพื่อช่วยลูกแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้แบบในรูปนี้ก็ได้นะ
โอ้เมียวเมียวเมียวมามามาพี่มาช่วยแล้ว
แล้วเพื่อนๆมีผล Creation หรือว่าผล barrier กันหรือยังก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ